เพื่อนๆ เคยรู้ไหมว่าแมลงเต่าทองบางสายพันธุ์สามารถเปลี่ยนสีได้ถึง 500 เฉดในวันเดียว ไม่ใช่เพราะอารมณ์เปลี่ยน แต่เพราะในปีกของพวกมันมีโครงสร้างนาโนซ่อนอยู่ ซึ่งสามารถหักเหแสงในมุมที่ต่างกันทำให้เรามองเห็นสีเปลี่ยนไปตลอดเวลา นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานดิเอโก UC ซานดิเอโกพบว่าการเปลี่ยนสีนี้เกิดจากโครงสร้างแสงภายใน Photonic Structure ที่สามารถปรับตัวตามความชื้นและสภาพแวดล้อมได้ ไม่ใช่เพื่อความงาม แต่เพื่อเอาตัวรอด พลางตัวจากศัตรู หลบภัย หรือแม้แต่ค้นหาอาหาร มันคือการเปลี่ยนสีเพื่ออยู่รอดในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วเราล่ะ เคยรู้สึกไหมว่าเราก็ต้องเปลี่ยนบางอย่างเพื่อก้าวต่อในชีวิต เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิด หรือเปลี่ยนความคาดหวังที่เราเคยยึดถือไว้ บางทีการเปลี่ยนไม่ใช่การสูญเสียตัวตน แต่มันคือศิลปะของการอยู่รอดอย่างงดงาม เหมือนแมลงเต่าทองเลยค่ะ ถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน ขอให้รู้ไว้นะคะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว กดติดตามเล่าให้ใจฟัง เพราะบางทีคำตอบของใจอาจซ่อนอยู่ในปีกของแมลงเต่าทองก็ได้นะคะ